แมนแมนเตะบอลนี่เตะบอลนะ ฉันเตะบอลนะมาริมาก็เตะมาริมาเป็นโกนี่เป็นนี่เป็นกองหน้า กองหน้าจะไปยิงหัวใจใครหรือเปล่า ไม่ ฉันเล่นบอลก็คือเล่นบอลตอนที่เล่นมหาลัยใช่ปะ จำได้ว่าตอนนั้นกำลังจะเตะเข้าโกแล้วแบบ เหมือนเตะแล้วมีคนข้างหลังมาชนแล้วนี่ก็ล้มหัวแบบไปกระแทกกับพื้นคือแบบดังมาก ตอนนั้นนึกว่าตัวเองจะความจำเสื่อมแหละแต่ไม่พอล้มปึ้งนอนจับหัวประมาณสักแบบห้าวิมั้งแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมองหน้า มองหน้าอย่างเงี้ย แล้วมันก็ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ถ้าฉันความจำเสื่อมขึ้นมานะ นี่เตะบอลเล่นวอลเลย์เล่นบาสเล่นเซิร์ฟ แชร์บอล เอ่ม ทุกกีฬาแทบจะทุกกีฬา
ขอโทษได้ไหมไม่ได้ตั้งใจ
อืมไม่ตั้งใจ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งจำขึ้นใจเลย ตอนนั้นอยู่ตรงกลางสนามใช่ปะแล้วนี่ก็เตะ เตะบอลไปให้เพื่อนคือส่งบอลไปให้เพื่อนแล้วมีอีกทีมอีกฝั่งหนึ่งอะ วิ่งมาแล้วก็ผ่านนี่ไปประมาณสามก้าวแล้วนะวิ่งผ่านหนึ่งสองสามแล้วมันก็ล้มแล้วมันบอกกรรมการว่าฉันดักขาฉันบอกว่าตลกค่ะฉันยืนเฉยๆหล่อนล้มเองเนาะ แล้วก็ฉันก็จำมันขึ้นใจ ไม่ตั้งใจเตะแรงๆคือมันชนแรงมากถึงขั้นแบบหัวฟาดอะคิดดู มันน่าจะพยายามแบบเตะบอลที่อยู่ข้างหน้าฉันมั้งแล้วมันแล้วเหมือนฉันเตะไปแล้วอะแล้วมันมาเตะฉันทีหลังอะ แล้วก็มีอีกอันนึงตลกอันตลกวิ่งเตะบอลแล้วมันวิ่งข้างๆใช่ปะแล้วมันก็แบบโอ๊ยขายาวจังวะ คืออันเนี้ยขำมากอะคือแบบ มันวิ่งไม่ทันอะเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแบบฉันก็วิ่งด้วยความที่แบบต้องต้องเลี้ยงบอลไปให้เพื่อนอะฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งโอ๊ยขายาวจังวะ แบบตลกมากอันเนี้ย ขำแบบขำจนวิ่งไม่ได้เลย ส่วนในม่าจำได้ว่ามันเป็นมืออ๋อเคยเคย คืออยู่คนละคณะกับม่าใช่ไหม มาอยู่วิเทศจีนนี่อยู่การท่องเที่ยว แล้วคือมันต้องแข่งกันอยู่แล้วแล้วมาเป็นโกซึ่งนี่เป็นกองหน้าต้องเตะบอลเข้าโกอะคิดดูแล้วกันว่าณตอนนั้นคือแบบมายังไงล่ะอยู่คนละคณะฉันต้อง ฉันต่อยแกได้เลยนะถ้าแกไม่ฉันยิงนะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่เตะเข้า